เนี่ยเพิ่งมาดูดน้ำหวานเนี่ยเอาไปแล้ว น้องเดลทำอะไรคะลูก น้องเดลทำอะไรคะตะวัน
ฮานวัน
มีใครเห็นไหมเนี่ย ใครเห็นไหมอ่า
โมเดล channel
น้องเดลสวัสดีค่ะกันค่ะสวัสดีค่ะวันนี้น้องโมเดลจะไปเที่ยว
วัน
ทุ่งทานตะวันนะคะไปเจอกันที่ทุ่งทานตะวันเลยนะคะ มากวักมือเรียกกันแล้ว เอ้ไปขึ้นรถกันเลยขึ้นรถฝั่งนี้เลยค่ะลูก อ่ะ เนี่ยไปเลย นี่ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่ ไปเลยค่ะพี่มุกรับน้องด้วยค่ะนี่พี่มุกก็ไป อันนี้ป๊าป๊า นี่ป๊าเป็นคนขับนะเจอที่ทุ่งทานตะวันนะคะ
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไร่ทานตะวันจงสมจิตแล้วนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี พื้นที่กว้างมากเลยครับ มีแต่ทานตะวันทั้งนั้นเลย อืม นี่น้องโมเดลก็ลงมาแล้วนะครับ
เด้บ๊ายบาย
มาดูเลยครับเนี่ย
อุ้ยดูสิเยอะมากหลายไร่เลยนะ กว้างมากเลย สวยมาก
ทางเจ้าของใจดีมากเลยครับ เปิดเข้าชมฟรีเลยนะครับเนี่ย
นี่ ได้เลยให้น้องเดลเดิน ไปแล้ว อันนี้น้องเดินเดินเดินเขา แดดร้อนแต่ลมเย็นนะ ลมเย็นสบาย น้องเดลพาเดินชมทุ่งทานตะวันเหรอคะลูก อ่ะเดินไปเลยค่ะเดินนำไปเลยค่ะลูก โอ้นู่น มุกไปลูก โอ้ดอกทานตะวันเหรอคะลูก มุกไอ้นี่เสื้อให้น้องขึ้นให้หน่อย อันนี้นะคะนี่กำลังจะออกดอกบานนะคะเนี่ย โอ้โห เริ่ม ก็ยังมีมาเที่ยวชมได้เรื่อยๆนะคะเพราะเขายังเป็นต้นอ่อนๆอยู่ยังไม่แก่เลยนะคะ อ่า อ่ามาเดียว มกตัวน้องเลยนะ โอ้ยมีต้นเท่าตัวน้องโมเดลเลยนี่นี่ กำลังต้นน้อยๆเลยนี่น้องโมเดลเห็นป่ะตัวเท่าน้องโมเดลเลยค่ะ นะ เออไอหาว โอ้ดอกทานตะวันอันนี้ด้วย มุกมาสิ ขายแล้ว นี่เดินเดินไปเลยค่ะเดินเลาะไปเลยค่ะ นี่นี่ไม่ไปแล้วลูกไม่เข้าทุ่งแล้วลูก <laughs> อย่าหายลูกป้าไปอยู่เนี่ยเดินเลาะไปลูกเดินเลาะถนนไปเนี่ยเดินเลาะถนนไปเลยค่ะ อย่าอย่าไปอย่าไปกลางๆอย่ารถมาค่ะลูก อ่ะไปกับพี่มุกอ่ะไปเดินพี่มุกพาน้องเดินเลาะไปข้างๆ มันตรงเออ เดี๋ยวน้องโมเดลกับพี่มุกมาเดินไปแล้ว <laughs> ดูป้ารออยู่ตรงนู้น โอ้ นู่นเลยเหรอคะลูกป้าอยู่นู่นเลยเหรอคะ ฝั่งก็มีเยอะมาก ป้าป้ากับน้องโมเดลเขาจะไปแอบ ไปเขาไปก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายดูวิวบรรยากาศโอ้ยขนาดแดดร้อนนะช่วงประมาณเที่ยงแล้วเนี่ย แต่ว่าลมพัดเย็นสบายดี กว้างมากเลย อืม อืม อ้าวไปไหนกันล่ะเฮ้ยช่วยหาที่ไปไหนอะ อยู่ตรงไหนกันน่ะ โผล่หน้ามาหน่อยอ้า <laughs> เย้บอกมือกันเอ๊ะ เอ๊ะ แม่กับป๊าป๊าหายไปไหนอะ เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะอ้า <laughs> แอบอยู่นู่นเองไปเดวไปเดวก็มือกัน <laughs> ไม่หาไม่เจอเลยเมื่อกี้น้องโมเดลไปไหนอะ เอ๊ะนี่ดูน้องโมเดลนะจะเดินมานะอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะโอ้โหเก่งจังเลยค่ะ หาไม่เจอเลย ตอนนี้น้องโมเดลกับป๊าป๊านะคะ จะพาน้องโมเดลไปแอบพี่มุกนะคะเดี๋ยวพี่มุกหาไม่เจอพี่มุกนับเลย อยู่นับแล้วไปแอบเร็วแอบอยู่ในทุ่งทานตะวัน แต่ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะห้ามวิ่งแอบคนเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องโมเดลแอบแล้ว เราก็แอบกัน แอบพี่มุก ดูพี่มุกพี่มุกอยู่นู่น อ่ะน้องโมเดลไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย น้องโมเดลนั่งแอบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะแอบด้วย พี่มุกกำลังหา ยัง พี่มุกยังไม่มาเลยพี่มุกหาไม่เจอพี่มุกอ้าวพี่มุกไปไหนวะ ยังหาไม่เจอ ก้มต่ำไว้ก้มต่ำ ก้มต่ำไว้ ป้าอยู่ไหน แอบแอบพี่มุกหาไม่เจอ แอบมองข้างหลังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหน ไหนนะพี่มุกอยู่ไหน ไม่รู้ว่าใครหาใครเลยเนี่ย เดินเองอย่าระวังล้มนะคะลูกก็จะกำลังจะไปแอบนะคะเดี๋ยวให้แอบก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่มุกหานะว่าพี่มุกหาเจอเปล่าพี่มุกไปปิดตา นับเลยหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง หรือพี่มุกจะหาเจอหรือน้องโมเดลไปนู่นนะ เดี๋ยวตามไปดูตรงนี้ เดี๋ยวพี่พี่มุกหาเจอ เจอแล้ว
เป็นโมกของเรื่องนึกว่าทานตะวัน
มาเดินดีๆค่ะลูกมันมีร่องน้ำนะลูก อ่าเดินเดินค่อยๆเดินมาค่ะอ่า อ่า นี่ดอกทานตะวันก็เริ่มคว่ำหน้านะป้านะเพราะแดดมันแรง อ้าวพี่มุกไปแอบไหนน่ะ อ้าว หืม พึ่งเหรอ หูแต่ดอกใหญ่นะ ดูสิดูดอกนี้ดิป้าดอกที่คว่ำเลย
โน่นตรงริมนู้นยังยังไม่ความใหญ่
โอ้ยใหญ่ยิ่งกว่าหน้าแม่อีก ใหญ่มาก เพิ่งมาดูดน้ำหวานเนี่ยไปละ
ยกหน้า
น้องเดียวหยิบไม่ถึงดอกไม้มันสูงลูก น้องเดียวไปเดิน เดินชมดอกทานตะวัน ทานทานตะวัน
ทานวัน
สวยไหม
เจอจับ
เดี๋ยวจับ
ดอกใหญ่ไหม
ดอกใหญ่ไหมดูสิดอกใหญ่ไหมโอ้ยดอกใหญ่เท่าหมวกน้องโมเดลเลยนะ โอ้ ดอกใหญ่มากดูสิเยอะเลยอะ
อันนี้ก็ยังอยู่ที่ไร่เดิมนะครับ เรามาอยู่มุมสูงขึ้นนะครับ อีกมุมหนึ่ง มุมกว้างๆ พื้นที่กว้างมากเลยครับ
เอ๊น้องเดียวมาแล้ว
วันนี้ก็เดินเข้ามาแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ
ทุ่งทานตะวันสวยเลยอุ้ยน้องโมเดลกับป๊าป๊าไปไหนแล้วอ่ะโอ้ยมีใครเห็นไหมเนี่ย มีใครเห็นไหมอ้าว <laughs> แอบอยู่นี่เอง
เดี๋ยวให้เดินมาเนี่ย ว้าว
โอเคสอนฟุ้งน้องโมเดลอย่าต้นไม้บังลูก ไม่ได้หนูทำเบาๆนะคะ
อ่า
ไปค่ะ
อืม
กลับบ้านกันค่ะ
เราไปชมฟ้า เดี๋ยวเรา
น้องโมเดลทำอะไรคะลูก น้องโมเดลทำอะไรคะ เดี๋ยวน้องโมเดลนะคะ ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้แดดแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องโมเดลจะไม่สบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันค่ะ น้องโมเดลบ๊ายบายค่ะ
เกสรฟุ้งเหรอฮะ
บ๊ายบาย <laughs>
เราฟุ้ง